สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวสวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียนที่อยู่อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะคะ เป็นสวนทุเรียนของน้าของน้าที่บ้านเองนะคะ ของน้ามี่บ้านพี่พวนค่ะ บ้านพี่พวนไม่น่าเชื่อเลยว่าจะปลูกทุเรียนแล้วก็เริ่มเป็นเป็นให้ผลผลิตแล้วนะคะ คุณผู้ชม ในต้นนี้มีผลผลิตแล้วนะคะ เอ่อเนื่องจากมี มีพายุ ทุเรียนลูกมันก็ร่วงร่วงไปบ้างนะคะ แต่ว่า เอ่อมันก็สามารถที่จะออก ผลให้แล้วนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็มีหลายต้นค่ะคุณผู้ชม เจอแล้วนะคะ ทุเรียนที่อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรค่ะคุณผู้ชม น้านะคะน้ามีไป ซื้อดินนะคะ ซื้อดินมาจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ หลายหมื่นบาทเลยนะคะ เพื่อที่จะมา นำมาผสมกับดินที่ของบ้านบีผวนอำเภอค้อวังนะคะ จนสามารถปลูกทุเรียนได้นะคะ เมื่อกี้ก็เห็นแล้ว ต้นหนึ่งมี มีสองสามลูกนะคะ แล้วก็ร่วงไปบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็จะร่วงไปบ้าง นี่ค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมา เยี่ยมชมทุเรียนนะคะ ณ ตอนนี้ทุเรียนของอำเภอค้อวังนะคะ มีอยู่นะจ๊ะ ไหนดูซิ เอ้ยดีใจ ถ้าปลูกแล้วสามารถให้ผลผลิตได้นี่คือสุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชม ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ออกผลผลิตให้นี่เป็นช่วงเริ่มต้นค่ะคุณผู้ชมยังไม่รู้นะคะว่ารสชาติของเอ่อทุเรียนอำเภอค้อวังนะคะ ดิน เอ่อที่เป็นดินดินผสมกันนะคะของ เอ่อกันทรลักษ์ดินแดงๆนะคะ กับดิน ดินที่ขุดมา ก็เอิ่นจังใดนะดินขวยสาง <laughs> นาบอกว่าเป็นดินขวยสางมาผสมกันนะคะ มันก็จะออกมาเป็น ปลูกทุเรียนได้คุณผู้ชมดูลำต้นเขาใหญ่มากนะคะ ก็ ปลูกมาหลายปีแล้ว ถามนะว่ากี่ปีมาแล้ว ก็ได้ข่าวมานานแล้วว่าน้าลงทุนที่จะไปซื้อดินมานะคะ ซื้อดินมาเพื่อที่จะ ปลูกทุเรียนนะคะ แล้วในที่สุดก็ประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ก็น่าจะแบบ สี่ห้า ปีของการให้ผลผลิตนะคะ เพิ่งจะ เป็นผลผลิตเริ่มต้นเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าใครที่ การเกษตรนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการลงมือทำคือคำตอบนะคะ อันนี้ลงมือทำคือคำตอบแล้วก็ได้คำตอบจริงๆค่ะ